เย้
มา
เข้าสู่ช่วงที่ 2จ้า
เบรกที่สอง คุยยกค่าย
นี่รายการอะไรนะ
คุยยก
คุยยก
โอ
ค่าย
ค่าย
เคเมื่อกี้จะเผลอพูดกลับมาอยู่กับเม้นหน้าโรงไม่ใช่ เคยชินมันห่างมันไม่ได้ทำมา 6 เดือนแล้วกลับมาแบบโอ้โห
เคยชินใช่ไหม อยากเม้นหนังใช่ไหมพี่
อย่างเม้นหนังหน่อยอ่ะไม่รู้
เดี๋ยวมี ผมว่าเดี๋ยวมีอ่ะ
คือยังงงเลยนะว่าเอาผมมาทำอะไรในรายการเนี้ย
เดี๋ยวพี่มีประโยชน์
เดี๋ยวมีนะ
เฮ้ย
แน่นอน
มีพื้นที่ให้ทำนะ
ใช่มีพื้นที่แน่นอนพี่
ใช่ใช่พี่
เออ
นะ
สำหรับช่วงที่2ของเราก็จะอย่างที่พี่จัดบอกไปแล้วว่าเป็นการเชิญแขกรับเชิญในค่าย
ครับ ครับผม
ครับผม
GTH ที่กำลัง่มีผลงานเนี่ยมาร่วมพูดคุย
ใช
อ๋
กัน
ก็ไม่ว่าจะเป็นดาราผู้กำกับโน่นนี่นั่นน่ะ
อ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเบรกที่2นี้ก็จะเป็นผู้กำกับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
จากซีรีส์ ของ GTH
ครับ
ที่กำลังฉาย
เรื่อง
เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอน
ตอน
ปู่โสม
ปู่โสมเนาะ
พี่โอนั่นเองนะ
อ๋อ
แต่ว่าก่อนจะไปเจอครับ
เดี๋ยว ใช่แต่ก่อนจะไปเจอมีกิจกรรมสนุกๆจากภาพยนตร์
กิจกรรมอะไรอ่ะ
I Fine Thank You Love You มาฝากกัน
เออ
ครับผม
นั่นก็คือกิจกรรม I Find A ถึง Z and U นั่นเอง
เออ
โอ้
เออ
Central World นะครับร่วมกับ GTH ชวนคุณมาเรียนภาษาอังกฤษแบบ I Fine Thank you Love You นะ
ครับ
อืม
โดยการตามล่าหาตัวอักษรกับกิจกรรม I Find A ถึง Z and U และร่วมลุ้นรับรางวัลง่ายๆเพียงทำตามกติกาคือ 1เนี่ยถ่ายรูปกับตัวเองกับตัวอักษรจากภาพยนตร์
ครับ ครับ
I Fine Thank You Love You ในศูนย์การค้า Central World นะ
ครับ
คืออะไรเขาจะมีตัวไปตั้งอย่างนี้เหรอ
แล้ว ใช่แล้วก็จะมี stand
เป็นสแตนไปตั้ง
เป็น stand ไปตั้งนะ
อ๋อ
แล้วก็คิดคำศัพท์แบบฉบับ i-Fi จากตัวอักษรที่กำหนดอย่างเช่นไปถ่ายกับ
อืม
A ก็ต้องคิดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
อ่า
A
อ๋อแต่ต้องเป็น A แบบ i-Fi ด้วยจะไป
ต้อง AI
A แอด
ใช่
ไฟ
มดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ไม่
A and what เราจะไม่เลือก
ใช่ต้องเป็น
เออ
A about
อ๋อโอเคโอเคยอมยอม
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าอ่า ครับ
3 อัปโหลด ผ่าน Instagram นะพร้อมกับ
อ่า
Hashtag นะ
อ๋อ
iFiAZ
อ่า
#CTW แล้วก็
CTW อ่า
#SFW นะครับซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างก็คือตัว
ครับผม
P
ตัว P ไหนใคร
อืม
ตัว P
มีปะมีปะ
ตัว P นี่
นี
อ่า
ไง่
P ปิ่นเกล้า
อ๋อคือบ้า
อ๋อบ้านนางอยู่ปิ่นเกล้าเออ
นแถวสายใต้ใหม่เนาะ
เออเออ
นะคำศัพท์ของ
โอเค
คำศัพท์และ action ของใครที่โดนใจนักแสดงที่สุดก็รับเสื้อ
ครับ
สุดพิเศษพร้อมกับโปสเตอร์ภาพยนตร์ I Fine Thank You Love You ทุกวันวันละ
ได้เสื้อฟรี
ครับผม
3 รางวัลใช่เสื้อโปสเตอร์ด้วยพี่
เลยเหรอ อ้าวเหรอ
ใช่
คุ้มอ่ะ
ใช่และรางวัลพิเศษที่สุดนะครับสำหรับคนที่ตามล่าใน
เออ
Central World เนี่ยครบทั้ง
ครับ
26 ตัวก็คือ A ถึง Z เนี่ย
ครับ
ก็ติดตามกติกาได้นะทาง
เออ
อืม
facebook.com/ifithankyouloveyou เพื่อร่วมลุ้นกิจกรรมพิเศษกับ
ครับ
2 นักแสดงนำนั่นก็คือซันนี่แล้วก็ไอซ์
อืม อันนี้เป็น Meet and
จำนวน 5
อ๋อ
Greet นั่นแหละ
รางวัลรางวัลละ 2 ท่าน
อ๋อ
คืออันนี้คุณต้องเดินเข้าไปในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วถ่ายให้ครบตั้งแต่
ใช่
A ถึง Z
คือไปวันเดียวถ่ายครบก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ได้พี่
ได้พี่หรือจะสะสมก็ได้แ
อ๋อแต่ว่าอื ม
ใช่
ต่ว่าอันนี้มันต้องเข้าไปทำอัลบั้มภาพใน Facebook
ถูกถูก
เอาขึ้น
อืม
ถูก
แล้วก็เอาลิงก์ใน Facebook ไปแปะให้ทีมงานเห็น
อ๋อ
ใช่ก็คือไปเหมือนเก็บภาพ 26 ตัวเนี่ยสร้างอัลบั้มแล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า ABC I Fine Thank You Love You ใน Facebook ตั้งค่าเป็น
เออ ครับ อืม อืม
Public นะครับแล้วก็โพสต์ภาพลงไปแล้วก็เอาลิงก์ของ
อืม
อัลบั้มนี้ไปโพสต์ลงใต้เพจกติกา
มาแปะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ใครที่ชนะนะครับก็จะได้ไป
อ่า ครับ
Meet and Greet 5 รางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 ธันวา
โอ้โห
ครับ
ซึ่งที่วันออกอากาศวันที่ 5 นี้ก็เหลืออีกประมาณ 9-10 วันเท่านั้น
โอ้ย
นะ
เองนะ
สบายไปวันเดียวก็ได้แล้ว
ใช่ถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จ
ใช่ใช่ประกาศผลวันที่ 17 ธันวาคมนี้เท่านั้น
ครับ
ครับผมอ้าวโอเคมีอีกอันนึงนะก่อน
นะครับผม
ครับ
จะไปเจอกับผู้กำกับของเรานะครับ GTH ร่วมกับ Major แล้วก็ Honda มอบความสุขส่งท้ายปีนะคุณผู้ชม
ครับ
ลุ้นรับรถยนต์ Brio Amaze นะรุ่น VAT มูลค่าถึง 521,000 บาทเมื่อซื้อตั๋วชมภาพยนตร์
อืม
iFi Thank You Love You นะฮะ
ครับ
ซื้อ 2 ที่นั่งที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะครับเมื่อซื้อเสร็จปุ๊บทุกสาขาทั่วประเทศนะที่ Major Cineplex EGV Paragon Cineplex Esplanade Cineplex Paradise Cineplex Mega Cineplex แล้วก็หาดใหญ่ Cineplex รับคูปองมา
เยอะ
อืม
จากนั้นเขียนชื่อที่อยู่หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ทั้งหมดที่อ่านไปนะฮะ
ครับ
แล้วก็ลุ้นรับรถยนต์ Honda รถยนต์ Brio Amaze นะฮะ VAT 521,000 บาท
ครับ
1 รางวัล
โอ้
แจกคูปองรับชิ้นส่วนกันก็คือ 10 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมหรือว่าจนกว่าคูปองจะหมดนะครับแล้วก็จะไปจับรางวัลกันว่าใครจะได้รถก็ 20 มกราคมปีหน้าประกาศรายชื่อผู้โชคดีก็ 24 มกราคมทาง www.ifithankyouloveyou.com
โอเคอ่ะพี่พอดย้ำหัวข้อ Facebook นิดนึง
หัวข้อ Facebook ก็คือคำศัพท์ฉบับ
ครับ
iFi
อืม
ส่งมานะจ๊ะกับ
คือเข้าไปดูตัวอย่างได้เลยน่าจะมีหลายคนโพสต์ฮาๆแล้วล่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไปดูกันนะหนังรอบ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ใช่เพราะว่าคนที่ได้รางวัลจะไป
กาล่า
อาจจะได้ดูหนังข้างๆกับซันนี่ก็ได้นะ
ใช่
หรือข้างๆหรือข้างๆพอ
ข้างๆพอดก็ได้
จริงๆมีแต่คนอยากดูข้างพอดนี่แหละ
เดี๋ยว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 
ใช่ใช่
อาจจะตลกกว่าหนัง
ศึกษาเรื่องการแต่งหน้าอย่างเงี้ยว่าแต่งยังไงเนาะ
เดี๋ยว พี่จ๊าดเดี๋ยวเชิญแขกเลยดีกว่า
เชิญแขกดีกว่า
โอเค แขกยืนรอนานแล้ว
ใช่ใช่
แขกของเราคนนี้เป็นหนึ่งในผู้กำกับซีรีส์สุดหอนเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนแล้วก็กำกับ2ตอนด้วยกัน
ครับ ครับผม
ใช
ใช่่
ตอนที่ on air ไปแล้วคือ
ตอน
วานิ
วนิดา
วานิดาส่วนตอนที่กำลังจะ
ดา
on air ก็คือตอนพรุ่งนี้
ปู่โสม
ปู่โสม
ปู่โสมนะฮะ
ครับ
อ้าวไปเจอกันเลยดีกว่าครับโอปัฏฐา ทองปานจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้
อ่าครับ
เฮ้ยมาพร้อมกับเสียงความหลอนว่ะ
นี่
เออ
พี่ทำหนังหลอนมานี่พี่ไม่กลัวใช่ไหม
เอาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ฮะยังพอได้อยู่ฮะ
ทีแรกเดินเข้ามานึกว่ามองมอนิเตอร์นึกว่ารายการคุยคุยข่าวสุทธิชัยหยุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับสวัสดีครับผมอะไรอย่างเงี้ย
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาไม่ใช่ใช่ไหมเห็นคู่กับจัดพอดีอะไรอย่างงี้
เดี๋ยว อ่าครับ
เราเล่าข่าวกันได้เลยนะเนี่ย
ได้ครับ
ได้ครับ
อย่าให้อ่ะ
โอเนี่ยเป็นรุ่นน้องเราที่นิเทศจุฬาก็เห็นตั้งแต่ผมดกดำ
แล้วน้อง เนาะ
ครับอ่าครับ
จนตอนนี้เนี่ยก็
กระดกดำนะผมก็ดำอยู่นะพี่
ก็ไม่ได้เห็น
โอ้นี่รุ่น40ใช่ไหมฮะ
40ครับ40
40 40 อ๋อ
อืมใช่ใช่ก็ห่างกับเรา หลายปีอยู่นะ
หลายปีอยู่ใช่ไหม
อย่านับอายุเลยดีกว่าฮะ
เออ
นับอายุเลยดีกว่าใช่ไหม
แต่ว่าเขาบอกว่าโอเนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของรุ่นนะฮะ
อ่
อ๋อ
ในด้านผมร่วง
า อ้าวเออ
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยว
ในด้านการทำหนังนี่แหละก็เลยได้มากำกับ2 ตอน
อ่า
ครับครับ
เป็นคนเดียวนะที่กำกับ2ตอนใน
อ๋อ
อ่
ใช
ซีรีส์ 13
า
่ใช่
ตอนเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้างั้นย้อนกลับไปตอนวนิดาก่อนดี
ครับ
ครับ
กว่าพี่ว่า
ผม
ผม
feedback เป็นยังไงบ้างคือตอนนี้คือแบบยอดวิวเกือบล้านวิวแล้วนะใน
อืม
YouTube อะพี่ขนาดแบบว่าเอามาลงหลังจากที่หนัง
อืม
on air ไปแล้วเป็นอาทิตย์อะ
ครับ
อ่าก็ feedback ดีฮะดี
เหรอล้าน
ครับผม
มากเลยคือผมก็ตกใจไม่คิดว่ามัน จะเยอะขนาดนี้
เดินไปไหนตอนนี้มีแต่เด็กๆมาขอถ่ายรูป
โอ้โหทุกคนไหว้หมดเลยฮะ
<laughs>
<laughs>
นึกว่า
ก็ต้องไหว้พี่
เหมือนว่าสิ่ง
อาจารย์
สวัสดีค่ะขอถ่าย
ศักดิ์สิทธิ์
บางทีก็นึกว่าเป็นพระเหมือนกัน
รูปหน่อยนะคะอย่างนี้
นึกว่าเป็นพระ
เอาเดี๋ยว
อ่ะก็แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือแบบมันเหมือนมีคนถกเถียงมีคนพูดคุยกันเยอะอะไร
ครับ
อื
เงี้ยซึ่งแบบผมไม่คิดว่าจะเกิดขนาดนี้ได้เหมือนกัน
ม ครับผมครับผม
อืม
ถกเถียงว่าเอ๊ะตกลงทำไมแม่ต้อง มีการโดนผีเข้าสิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้
พี่
อืมอืม
ยใช่ครับผม
อ๋อเขาเอาเรื่องราวในหนังในตัวซีรีส์ไปถกเถียงกันเนาะเ
ใช่ฮะ
อืมอืม
หตุผลมันเป็นยังไงโน่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อืม
เออแล้วรู้สึกว่าตอนนี้กระแสเขาฮิตมากเลยใช่ไหมเอาหัววนิดาไปไว้ใต้โต๊ะ
ใช่
ใช่ถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยมันจะมีภาพจำคือไอหัวเด็กที่อยู่
เพื่อนเนี่ย เนี่ย
นี่
นี่แหละ
อย่างเงี้ย
ภาพ
นี่แหละ
อ่
นี้
เออ
า
เนี่ยคือแบบกินข้าวหมูแดงมาแล้วเลอะ
เนี่ย
ซอส แล้วโผล่
ใช่เหมือน
โอ้
หน้า
ซอสมะเขือเทศนะ
พี่พูดซะ หายน่ากลัวเลย
ไม่มันมีคนเนี่ยไปเอาภาพเนี้ยไปปริ้น
แล้วก็
เออ
แล้วก็ไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะเพื่อน
ไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะ
คือแบบมาตอนเช้าเลยเปิดเอาเจ้าของนี่เปิดมาเจอพัง
นี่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 
เฮ้ยโหดมากอ่ะ
เข้าไป เยี่ยวแตกนะ อย่างนี้เจออย่างนี้
เหม็นทั้งวันไม่ได้นั่งเรียนเลย
แล้วประเด็นคือเพื่อนยังไม่ได้ดูวนิดาด้วย
เออ
อืม
อ้าว
ตายแล้วไม่รู้เรื่องอีก
<laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วแบบ
นี่ใครวะ
ยิ่งตกใจไปใหญ่
ไม่ช็อตนี้นี่คิดมาได้ยังไงเนี่ยจริงๆคือมันอะไรเกิดอะไรขึ้นมีความหลังฝังใจอะไรกับเก๊ะเหรอ
อืม
จริงๆแล้วคือผมก็พยายามจะคิดว่า ผีมันโผล่มายังไงให้มันดูน่ากลัวที่สุดนะ
เออ
นั่นแหละแล้วก็คราวนี้มันบังเอิญกับช่วงนั้นมันมี เพื่อนมาคุยกันใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วมัน
ครับครับ
แบบแฉเรื่องเพื่อนในสมัยเรียน
แตก อ๋
ว่ามันมีเพื่อน
อ๋อ
อ
คนหนึ่งที่แบบหัวมันไปติดอยู่ในช่องจริงๆ
ฮะ
ตอนสมัยเรียน
เดี๋ยวที่หัวคือหัวเล็กมาก
ไม่คือหัวมันเล็กมากหรือว่าโต๊ะมันช่องมันใหญ่มาก
คือช่องโรงเรียนผมมันค่อนข้างกว้างเหมือนกันฮะแล้ว
อ๋อ
มันเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็หัวเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
มันเดี๋ยวก่อนมันเข้าทางไหนวะมันเข้าทาง
เข้าทางด้านหน้าฮะเข้าทางด้านหน้า
อ๋อเข้าทางหน้าคือเหมือนว่าอาจจะหายังลบไม่เจอ
ใช่ไม่เจอ
ก็ขอ
มันลึกมันลึก
ทักษะการหายังลบ
ใช่ใช่
มุดเข้าไป อ๋อแล้วไปติด
จริงๆอันนี้จริงๆ
ก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันหลอนดี
ก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ
นี่การเป็นผู้กำกับหนังสมัยต่อๆไปนี่ยากเหมือนกันนะเพราะว่าช็อตที่คิดว่าผีมันจะออกมายังไงให้น่ากลัวเนาะ
เออ ใช่ ไม่เอาจริงๆเรานั่งคิดว่าหัวไปติดโต๊ะเนี่ยมันเป็นหนังตลกอย่างเดียวเลยนะ <laughs> มันไม่ทางเป็นหนังผี
ใช่ป่ะพี่ เฮ้ยเออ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  อยู่ดีออกมาเป็นผีได้อ่ะ
แต่โอมาทำเป็นหนังผีได้คือแต่ว่าภาพเขาภาพนี้มันเป็นภาพจำจริงสำหรับซีรีส์นี้นะมันถูกใช้ในมิวสิกวิดีโอในตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับ อืมอืมอืม้
ถาเกิดมันไม่ติดในใต้โต๊ะนี่มันจะไปติดที่ไหนอีกเนี่ยโอพอจะนึก
มีสำรองไหม
มีสำรองไหม
โอ้โห
มีคิดมุกสำรองไว้ไหมฮะว่าผีจะปรากฏออกมายังไงน่ากลัวกว่า
ในห้องเรียนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยากเลยนะฮะถ้าเกิดอย่างนี้ไปอ่ะ
ยากเนอะ
อ่
อืม
หรือว่าอยู่บนแบบไอ้พัดลมเพดานไงแล้วเหวี่ยง
าจะไป ขื่ออะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ
โอ้โห
แล้วเลือดสาด
โอ้โหซาดิสครับแนวซาดิส
โหดมาก
เออแต่ว่า
โหดมากจริงพี่สั่นไปเยอะเลย
แต่ปิดพัดลมปุ๊บผีนี่งงเลยนะ
จริงๆ
แบบโอ้โหมันหมุนที่กู
เวียนหัว โอเคโอเค
เออ
แล้วทำไมทุกคนปกติผู้กำกับอะครับ
อ่ะ
เออ
ก็จะแบบกำกับแค่เรื่องเดียวแต่ทำไมพี่โอได้กำกับปู่โสมด้วยอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ใช่ สนิทกับโปรดิวเซอร์
คือบังเอิญครับไม่ใช่ครับ
พี่แจนเหรอพี่
คือตอนนั้นอ่ะคือตอนที่มันเริ่มโปรเจกต์เนี้ยผม
ครับ
ก็ขายไอเดียไป
อืม
ซึ่งตอนแรกพล็อตที่ผมเขียนมา
ครับ
คือมันเป็นสองเรื่องรวมกัน
อ๋อทั้งปู่โสมทั้ง
อ่า
อ๋อ
วนิดารวมกัน
ใช่
คือทำหนังยาวว่างั้นเขาให้ทำหนังสั้นเขียนหนังยาวมาให้เขา
<laughs> คือตอนนั้นปรุงอ่ะปรุงก็อ๋อมีใส่ไอเดียเยอะไปคราวนี้พอพี่แจนที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาก็ได้อ่านเขาก็เลยแบบเฮ้ยมันเยอะไปนะ
อ๋อฟุ้งอืม ครับผม อืม อืม
เออแนะนำว่าให้มัน split มาเป็นสองเรื่องดีกว่า
อื
ก็คือได้ค่าตัวสอง
อะไรอย่างเงี้ย
ม
ที
ใช่ครับอย่างนี้แหละ
เออคุ้มเลยเออคุ้มเลยคิดไปจริงๆไอเดียมันดี
เยี่ยมเลย
เฮ้ย
ครับ
อ๋อ
มึงก็แก้หน่อยสิ
อ๋อเหรออ๋อเอ้ย
เออไม่ใช่ยอมรับหมด
คือไอเดียมันดีพี่เออนั่นแหละครับ
เออ ใช่ใช่ครับโอเคโอเค
อ๋อนะเลยได้สองเรื่อง
อ่ะแล้วแรงบันดาลใจล่ะครับพี่ว่าทำไม อย่างวนิดาพี่บอกว่าเพื่อนติดเพื่อนหัวติดที่โต๊ะแล้วปู่โสมอะแรงบันดาลใจของการ
อ่าครับ
อยู่ดีๆเป็นเข้าทรงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่
ส่องกระจกตอนเช้าทุกวัน <laughs> ปูโสมไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ปูอย่างนั้น คืออันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ผมแบบดู
อ่ะ
Facebook แล้วก็มันก็จะมีข่าวเรื่องแบบคนทรงปลอม
ครับ อืม
พวก18 มงกุฎที่แบบว่าแอบอ้างว่าเป็นคนทรงสามารถรักษาโรคอะไรอย่างงี้ได้อะไรเงี้ย
ครับผม อ่าเพอร์ซิอุสเงี้ยเหรอ
ก็ เออใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> ด้วย
พี่
เอาเหรอ
เป็นการพาดพิงนะ
เอาเหรอ
เออนี่พัดพิง
ล่าสุดมีเห็นแบบอาจารย์หมานะที่ดับไฟอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยว
จริงเหรอ
เออไม่ใช่เหรอไม่ได้ครับไม่ได้ไม่
อ่า
ไม่น่าอย่าเลย
ได้ครับเอาโทษโทษโทษ
อืมครับครับ
เดี๋ยวเขาด่าในรายการนะพี่
โทษโทษโทษ ต่อเอาก็คือเห็น
ก็นั่นแหละฮะคือเอาว่ามันก็มีทั้งที่เชื่อกันใช่ไหมฮะแล้วก็ที่แบบโอ้โหหลายคนก็ดูก็รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็น18มงกุฎหลอกลวงอะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
ก็เลยอิงจากไอเดียเนี้ยฮะมาแต่งเป็นเรื่อง
ครับ อ
อืม
ครับผมว่าแบืบเอ๊ะถ้าเกิดแบบตัวนางเอก
ม
ที่บ้านเป็นครอบครัวที่แบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนทรงปลอมอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม
ไปหลอกคนจนแบบถ้าเกิดเรื่องมันบานปลายจนคนคนหนึ่งมันต้องตาย
อืม อืม
อืม
เออแล้วเรื่องมันจะน่าสนุกแค่ไหนอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่ดูคลิปภาพที่ตัดมาให้ดูนี่
อืม
น่าดูมากอ่ะคือมันดูไม่เป็นซีรีส์โทรทัศน์เลยนะมันดูเป็นหนังเลยอ่ะ
น่าดูมากนะ เนอะเนอะเนอะ ใช่ใช่
แล้ว ทำไมถึงเรื่องน้องฟรังมาจริงๆน้องฟรังเนี่ยเราก็ติดใจฝีมือตั้งแต่ตอนที่เล่น
อืม
เล่นเป็นออย
ฮอร์โมนแล้วคือ มันเล่นดีมากนะมันมีความสามารถมาก
เนอะเนอะเนอะ
เป็นเด็กเก็บกด
เลยแล้วพอเมื่อกี้เห็นมีฉากที่เหมือนแบบ ผีเข้า
ฉากบ้าคลั่ง
ใช
หรืออะไรสักอย่าง
่
อืม
เล่นดีเล่นดี
ก็ดูไม่ fake ธรรมดาคนเล่นเป็นผีเข้าเนี่ย
ใช่
เล่นดี
อะลองดิ
นี่ก็ไม่ fake เนาะไม่ fake เลย
อันนี้
เดี๋ยว
ใครเหยียบเท้า
กินไม่ได้จะ
อ่าครับ
คือไม่ได้อ่ะทำไมถึงเลือกฟรัง
อ่ายังไงฮะอ๋อ
คือฟังคือบทนี้มันยากใช่ไหมฮะแล้วก็เออคราวเนี้ยผมเห็นฟังแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบมันมีสองมุมเออคือในเรื่องนี้คือเขาต้องเป็นคนที่แบบ
มาหรือ อืม ครับผม
ในด้านหนึ่งก็ต้องหลอกคนอื่น
อืม
อืม
เออสามารถแกล้งยิ้มได้ว่าแบบโอ๊ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะหายอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเขาก็ต้องแบบว่าเป็นคนที่แบบร้ายมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลึกๆเขาร้ายอะไรเงี้ยฮะซึ่งแบบฟังสามารถแบบ
อ๋ออ๋อ
Express ได้ทั้งสองทางเลย
เออเออเออ
เออก็เลยแบบโอ้ยดีมากเลยฮะครับ
แล้วความน่ากลัวเนี่ยของตอนปู่โสมนี่มันอยู่ตรงไหนฮะอย่างวานิดาคือไอหัวในเก๊ะแต่ตอนเนี้ยความพีคของมันคืออะไร
อืม อืม
เอาจริงๆคือเรื่องเนี้ยมันจะไม่ได้ถึงขั้นแบบหลอนมากเหมือนวนิดาอะไรเงี้ยมันจะมีความรุนแรงมันจะมีความตึงเครียด
มันจะออกฆาตกรรมตึงอ๋อ
อ่าอ่าจะมันจะ
แสดงว่าแล้วก็
ตึงเครียด
ตึงเครียด
ต้องมีความเสียดสีด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันพูดเรื่องความจริงความไม่จริงป่ะเกี่ยวป่ะ
ใช่ฮะด้วยฮะมีด้วยนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจะเน้นไปที่คือผมอยากให้เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างแบบดูโหดดูแบบเจ็บปวดคือเราผมอยากให้คนดูดูแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยมันรุนแรงมากมันเจ็บปวดมันดูแล้วเจ็บตามอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อืม อืม
เพื่อที่จะให้เห็นว่าแบบโอ๊ยคนคนหนึ่งที่แบบจากป่วยไม่เยอะมาก จนแบบค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนแบบ
อ๋อเออเมื่อกี้เห็นนะมีน้องคนหนึ่งที่
คือเล่น
เออ
สู้
กับความเชื่อด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่เล่นกับความเชื่อด้วยฮะ
แล้วมีอะไรแบบเหมือนแบบเรื่องนี้มีอะไรแบบเหมือนสุดท้ายต้องการอยากจะบอกสังคมอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่ามีไหม
มีครับมี
มีนะ
ๆมี
ก็อยากให้ดูกัน
อยากให้ดูกันเนอะ
ครับ
อืม
ครับผม
มันต้องแทรกอยู่แล้วล่ะเนาะ
น่าสนใจมาก
ใช่อย่างพี่โอเนี่ยกำกับมาสองเรื่องแล้วแสดงว่าเป็นคนมีแบบ ความชื่นชอบหรือปูมหลังฝังใจเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆอย่างนี้ป่ะพี่
อ๋อไม่มีเลย
มีป่ะไม่เคยเจอผีเลยเหรอ
<laughs> คือจริงๆผมเป็นคนกลัวผีมาก
เหรอ
อ้าวเหรอ
อ้าว
กลัวกลัวมากเลยเหมือนกันฮะแล้วก็
แล้วนั่งข้างพอดไม่กลัว
เออไม่
พี่คนพี่
เอาโอเคโอเค
เออ
ว้าว
กลัวไม่แต่เขาบอกว่าคนที่กลัวผีเนี่ยมักจะทำหนังผีได้ดี
มักจะเจออ๋อเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเขากลัวผีไงเขารู้ว่า
อ่า
อ๋อ
เขาจะถ่ายทอดอะไรเหมือนพี่จิมรัตดาแลนด์เนี่ยกลัวผีขี้ขึ้นหัวเลย
รอ
อ่าครับ
ใช่
แต่ทำแต่หนังผีเนาะ
กุ้งหรือเปล่าพี่
ใช่ เออหรือเป็นกุ้งวะ
โอ้ย
อ่ะแต่ก็คือเป็นคนกลัวผีแล้ว
<laughs> ขี้ขึ้นหัวเป็นกุ้งเลย
เป็นคนกลัวผีฮะ
เคยเจอประสบการณ์กับผีไหม
อืม
ผมแทบไม่เคยเจอนะคือเจออย่างมากสุดก็ผีองค์ผีอำอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่แบบจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันมีผีอะ
อ๋อคือจะนอนก็เปิดไฟ
เออนั้นก็มากไป <laughs> ก็ปิดไฟบ้าง
<laughs> ปิดไฟบ้างปิดไฟยังสว่างอยู่
ครับผม เอออ่ะ
เออ
เงาสะท้อนหัวเหรอ
แรง
ไม่อันนี้รุ่นน้องเล่น
โอ๊ย
อ๋อโอเค
ได้ รู้แล้วว่าทำไมพวกคุณจ้างผมมาทำหน้าที่เนี้ย
อ่าอ่า
เออนี่แหละพี่
รู้แล้วผมรู้แล้วตอนเนี้ย
พี่มีที่ยืนแล้ว
โอเค
นี่ล่ะ
ครับผม
รู้แล้ว
โอเคมีที่ยืนตั้งแต่เบรกสองเลย
เอ อ โอ้ยตายละอ่ะ
เดี๋ยว
ก็คือไม่เจอเพราะว่าไม่พยายามจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นผีเพราะกลัวผี
อ่ะอ่ะ อืม
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
กลัวกลัวมากฮะอืม
ครับผม เดี๋ยวเราจะได้เวลาดูกันแล้วล่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แหละก็จะได้ดูกันนะฮะฝาก
อืม
ครับ
ใช่
ปู่โสมหน่อย
ครับผม
ครับก็เป็นเรื่องที่เป็นอีกรสชาติหนึ่งครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็มันก็มีความแตกต่างกับวนิดาเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยซึ่งก็แตกต่างกับเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อืม ครับผม
อยากให้ลองดูความตั้งใจของนักแสดงนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจเล่นมาก
อือฮึ
อืม
ทุกคนเล่นดีมากจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากด้วยครับ
อืม ครับ
อืมก็หวัง
ผมก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะครับผม
ฝากอะไรฮะ
ถ้าอยากได้นักแสดงหน้าใหม่
อ่าครับ <laughs> เดี๋ยว ไปไม่เป็นเลยฮะ
ไปไม่เป็นเลยป่ะ
ไม่แต่หนังผีได้นะไม่เปลืองค่าเอฟเฟกต์
อ๋อ
เออ
ค่าเอฟเฟกต์ไม่ต้องเปลือง
แต่งหน้าแป๊บเดียวเลยอ่ะ
ใช่ใช่
นะ
เบรกหน้าไปนั่งฝั่งนู้น
ไม่ต้องแต่งก็ได้มาเลย
เอาไม่ต้องแต่งก็ได้เหรอเข้าปุ๊บสดเลยเนาะ
เออมาเลยเล่นได้เลยเออ
เอาฝากแล้วเนาะถ้างั้นเนี่ย
ครับผมครับได้
โอเค
หมดเบรกเนาะ
อ่ะฝากแล้วครับ
ใช่ใช่ยังไงก็เดี๋ยวติดตามมาแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบเพื่อนเฮียโรงเรียนหอแล้วก็ชอบตอนนวนิดาของพี่โอ
ครับ อืม
ใช
มานะ
่
อืม
ตอนนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นเรื่องความเชื่อนะครับซึ่งตอนนี้กำลังพูดถึงในสังคมไทยเยอะแล้วกัน
ครับ อืมฮึอืมฮึ
ก็ติดตามแล้วกันพรุ่งนี้
ใช่
4 ทุ่ม
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเค ขอบคุณโอนะครับ
GTH on Air นะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณมากครับเบรกหน้ากลับมาคุยยกค่ายของเรามีแข
ครับ
ครับผม
กรับเชิญต่อพูดถึงเพื่อนเฮี้ยนไปแล้วโหป้ายตั้งตระหง่านอยู่ข้างหลัง I Fine Thank you Love you ไม่พูด
ใช่
อืม
ถึงไม่ได้
ถูก
ครับ
โอ
ค่ะ
ผมมี
เคแขกจะเป็นใคร
ใช่แล้วก็ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งฮะเพิ่งจบไป
อืม อืมอืม
ก่อนก็คือฮอร์โมนนั่นเอง
อ๋อ
ตอนนี้นะครับซีรีส์จบไปแล้วแต่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังคิดถึงชาวฮอร์โมนกันนะครับผมคิดถึงให้รีบมาจอง
ครับ อืม
DVD Box Set Limited Edition
ครับ
อืม
ฮอร์โมนได้เลยถูกไหมครับเอ๊ะเบรกนี้หรือเปล่า
อืมนะ เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาบอกกัน
มีอีกมีอีก
มี
มี
ใช
อีกนะโอ่เค
อีกนะเดี๋ยวเราเอาของจริงมาตั้งให้ดูกันด้วยเนาะ
ครับผม
ถูกถูก
อ่ะโอเคตอนนี้พักสักครู่ครับ
Dig it.